เจ๊นี่เป็นเป็นอะไรครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
ใช่
ขายยังไงครับเจ๊
ชุดละยี่สิบห้าบาทสองเส้นจ้ะ
เจ๊ สองเส้นยี่สิบห้าบาท
อ๋อสองเส้นยี่ห้า
ครับผมเอาชุดเดียวนะ
ชุดเดียวค่ะ
ครับ
ของพี่เอาชุดเดียวได้นะ
ค่ะ
อร่อยไหมครับเจ้านี้
อร่อยค่ะทำอะไรนี่
อร่อยเลยครับ อ๋อ
เจ้าตำรับเจ้าตำนาน
เจ้าสำหรับ เบียบริวเบียบริวเบียบริว
เจ๊ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายเหรอ ไม่รู้เรื่องไหนรุ่นอาปงอากงแล้วไม่รู้
เอออากงอาม่ามาหลานเลยใช่ไหม
ได้
มาตั้งแต่อาม่าอากงมารุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
ใช่
ก็คือลูกค้าสั่งก็ทำสดๆให้แบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ไปหาไม่เจอแล้วหัวท้าย
ดูเดี๋ยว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 มา
แล้วก็ ทำสดต่อสดแล้วสีขาวๆนั้นเป็นอะไรครับเจ๊
มันแก้วจ้า
อ๋อมันแก้ว
มันแก้วแครอทแล้วก็หมูสับจ้า
อ๋อ
อาหารคนจีนอาหารคนจีน อันนี้อันนี้แขกจะใส่พวกลูกชิ้นเต้าหู้อะไรด้วยก็ได้นะ
ได้ อันนั้นเพิ่มต้องเพิ่มเท่าไหร่ฮะ
ก็สี่ลูกยี่สิบถ้ามะระก็สิบบาท
อ๋อ
โอ้วันนี้เอ่อสั่งได้เลยนะครับ
อ๋อ อันนี้คนมุงแล้วนะทุกคน
เจ๊ต้องเปิดร้านแล้ว
เอาเลย ไม่กลัว
กลัวขายไม่ทันใช่ไหม
เออทำคนเดียวทำ
มัดจำมาแล้วนี่นั่นค่ะ
How much? Twenty five. Twenty five.
ใส่งาเยอะ
มาเยอะๆโอเค
โอเคแปลว่าได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่โอโอเคว่าตก
ตกลงครับ
ตกลง
ๆ โอเค ตกลง
ชูช้างเปิด
อ๋อชูช้างเหรอ
อ่าชี้สองฟัน
อ๋อชี่เฉิงเฉิน
จ้า
อ๋อ
ชูช้าง
ครับ
อ๋อชูช้างเฉินนะ
ฟันฟันฟันฟอฟันฟัน
อ๋อชูช้างฝน
ฟอฟัน จ้า
ชูช้างเฟรด
หลวงหลวงหลวงพ่อจะเอาไปทำอะไรครับภาษาจีน
อ๋อผมอยู่อยู่สิงคโปร์
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
พระอาจารย์อยู่สิงคโปร์ฮะ อ๋อ แล้วไอ้ซอสนี่คืออะไรฮะ
ซอสนี่
ไม่ตัวเนี้ย
เนี่ยตัวที่เจ๊กำลังหยอด
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
อ๋อซีอิ๊วเหรอ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวปกตินี่เลย พร้อม
อ่า
ครับ